ของท่านชนะเลิศ
วันชนะทำไมตอนแรกได้มาอยู่กับน้าเฮงอะครับ
ก่อนอื่นครับ
อะไรนะครับ
ท่านที่เป็น
ทำไมได้มาอยู่กับน้าเฮงไปเจอที่ไหนอะ
วุฒิสมาชิก
ผมตอนแรกผมซ้อมอยู่ค่ายอื่นก่อนแล้วเขาก็ชวนผมมาอยู่
ท่านที่เป็นในพลใจพระที่ผมตั้งฉายาให้ ท่านที่เป็นผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่มีเมตตา
ที่มินาโยธินนะครับ
เออ
แล้วก็
กรุณามุทิตาอุเบกขา
ผมก็เลยอยากต่อยมวยเพราะว่าผมอยากช่วยแม่ผมอะครับ
ท่านเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วครับเป็นประธานฝ่ายคารวะวิสัย
ครับ เพราะว่าเราอยู่กับแม่คนเดียว
ปรบมือ
ใช่ครับ
คุณพ่อแยกทางไปแล้ว
ต้อนรับ ท่านพันเอกนิวัฒ
ใช่ครับผมไม่รู้จักพ่อผมแต่ว่าผมถือว่านี่เองเป็นพ่อผมครับ
น์นีนโยธิน นะท่านอยู่ด้านในแล้วครับท่านอยู่ด้านในแล้วนะ
อ่า ตอนเกิดเราเกิดที่ประเทศอะไรครับ
โอเคครับเสร็จจากนั้น
ผมเกิดที่ประเทศไทยแต่ว่าผมไปโตที่เยอรมันมาครับ
เรามาดูการเตะเป้าของนักมวยที่หล่อที่สุด
อ๋ออยู่ไทยเกิดไทยได้กี่ปี
ในชั่วโมงนี้ครับ
ประมาณ3-4 ปีครับ
พร้อมแล้วชนะเลิศออกมาแล้วครับพร้อมมือเป้าแล้วเชิญครับ
แล้วก็ไปอยู่เยอรมันกี่ปีครับ
หลังจากนั้นก็อยู่เยอรมันยาวเลยครับ
10 ปีได้ไหมเยอรมัน
อยู่ไหนครับมือเป้ากับชนะเลิศอยู่ไหนครับ
ครับ 10 กว่าปี12กว่าปีครับ
มาแล้วครับโน่นอยู่โน่นแถวโน้นครับ
12 ปี
ครับ
แล้วทีนี้ก็มาอยู่ค่ายอะไรครับก่อนอยู่ค่ายนาเฮงอ่ะ
พี่น้องครับงานนี้
ผมจำชื่อไม่ได้
จะขาดผู้ชายคนนี้ไม่
อืม
แล้วอะครับ
ได้ครับ
อยู่แถวไหนอะค่ายอะ
นักสู้จากอุดรธานี
อยู่แถวบ้านผมตากสินนะครับ
อ๋อ
ครับวงเวียนใหญ่ครับ
อุดรครับผู้ประสานเพชรเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วครับ
แล้วทีนี้ก็ มีนักมวยในค่ายรู้จักน้าเฮงก็เลยเอ้ยชวนไปอยู่กับน้าเฮง
ดูนะครับนักมวยรูปหล่อนะครับรูปหล่อนะฮะมือเป้าก็หล่อครับ
ใช่ครับใช่
มาอยู่กับน้าเฮงกี่ปีแล้วครับ 7 ปี
แม่หน้ามือเป้าเนี่ย
ประมาณ 6-7
7 ปี
หน้าพาไปเที่ยว
ปีครับ
อ่า6
ด้วยกันเรื่องอย่างนี้เอาละครับปรบมือเลยครับชนะเลิศเมื่อไหร่ครับเตะ
ทำไมไม่ต่อยมวยไทยอ่ะ
ก็ผมไม่ค่อยถนัดขาผมอะครับ
เป้าครับ ขอภาพเลยนะครับ
ผมถนัดหมัดมือมากกว่าครับ
อ๋อก็เลยต่อยมวยสากล
S S S
อ่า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  ตอนแรกอะเห็นนักข่าวไปตีข่าวคิดว่าชกมวยตามหาพ่อที่จริงไม่ใช่
S ไอ้ยับซ้ายครับ
ชกมวยเพื่อต้องการแบ่งเบาภาระแม่
ขวาหนึ่งสองครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่ครับ
แล้วตอนนี้ ผม แม่กำลังก็ทำงานอยู่ครับแต่ว่าจากบ้านนะครับก็ช่วงโควิดนะครับ
อ่าแม่ทำงานอะไรรู้ไหม
นะครับนี่คือ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
หินละทองที่มีศักดิ์สิทธิ์ครับ
ส่วน ส่วนน้าเฮงเรารักเหมือนพ่อเลยเหรอ
ครับผมเพราะ
ชนะเลิศมีนะโยธินครับ
ผม เขาเปลี่ยนความเห็นจากผมอะครับ
อะไรนะ
ต่อยหนึ่งสองระวังแข้งขวาครับให้ชูความ
เขาเปลี่ยนความคิดของผมอะ
อ๋อสอ
ใจครับมีต้นครับ
นความคิดเรา
ทางน้องโต้ครับ
เขาสอนอะไรบ้างครับ
เอาเข้าไป
แบบเรื่องชีวิต แล้วก็เรื่องมวยเขาสอนผมเยอะมากครับ
โอ้โหมีก็ ต่อยมา 1-2ครับ
เช่ น
ก็แบบ
นี่ครับสำหรับ
ต้องเป็นคนซื่อสัตย์
ใช่แบบก็มีความกตัญญูอะไรเงี้ยนะครับ
ชนะเลิศนะครับ มาจากเพชรบุรีครับ
อ๋อนี่น้าเฮงสอน
ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะ
แล้วน้าเฮงสอนอะไรอีก
ครับต่อยมา1-2นี่ถูกต้องมากครับ
อะไรนะครับ
แล้วน้าเฮงสอนอะไรอีก
หลังหน้าพี่ของไรโอ้โหเม็ดนี้ครับ
เขาสอนหลายอย่างครับผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันครับแต่ว่าหลายอย่างเรื่อง
ว่าเข้าตัวแรงขอปรบมือครับให้กับ
เออเออ
ชีวิตอะครับ
ชนะเลิศด้วยครับ
เรื่องมวยก็สอนเรา
ครับ
ตอนแรกนี่มาไม่เป็นเลยใช่ไหม
นี่เป็นศิษย์รักนะครับของพี่เฮงศักดิ์สิทธิ์
ไม่เป็นเลยครับ
เออ
ครับ
แล้วตอนนี้ได้เป็นแชมป์เป็นอะไรบ้างไหม
ตอนนี้ก็อยู่ในสังกัด
เป็นแชมป์ลุมพินีสองเส้นแล้วก็แชมป์เอเชียครับ
ของเจเนาครับ ท่านผู้เกียรติ ครับ
WBC Asia
ครับ
ของดีดีอีกด้วยพี่น้องจะ
รุ่นกี่ปอนด์นะครับ
130ครับ
ไปขี้เหนียวทำไมครับเสียงปรบมือ
130 ปอนด์วันที่น้าเฮงเสียนี่เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ดังๆเลยทั้งสามท่านเลยนะครับ
ก็ผมเสียใจมากเลยครับผมเสียใจ
อ่า
แล้วผมก็บวชให้เขาครับ
เอาละครับ
อ่าอยากพูดอะไรกับน้าเฮงไหม
ท่านผู้เกียรติครับเข้านั่งประจำที่
ผมอยากให้เนงเขา
จัดดิสเซนติ้งในความหล่อด้วยนะฮะให้ตรงกันนะครับ
แบบมาหาผมแล้วก็แบบ สอนผมครั้งสุดท้ายอะครับอย่างนี้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ